สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะฮะต้องบอกเลยครับว่าเมื่อวานเนี่ยหวานเจี๊ยบจริงๆนะฮะก็ตัวเน้นหน้าช่องครับไปอยู่ทางด้านของสูงบาร์เซโลนาครับจบไปสองประตูต่อหนึ่งนะฮะต้องบอกเลยว่าเต็มกราฟเลยครับผมผลของเมื่อวานครับโอซาซูน่าเนี่ยผมให้ไปอยู่หน้าบ้านของโอซาซูน่านะฮะตอนไลฟ์สดครับผมก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ไปอยู่ทางด้านของบินเบาครับผมบินเบาเนี่ยชนะทางด้านของเซบีย่าสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ไปอยู่สูงบาร์เซโลนาครับผมแล้วก็ไปอยู่หน้าบ้านของยูเว่ครับต้องบอกเลยนะฮะว่าเมื่อวานเนี่ยให้ชุดโครงการไปครับผมต้องบอกว่าเต็มกระบุงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีนะฮะชุดโครงการครับในกลุ่มเนี่ยเฮกันลั่นเลยครับผมอ้าวโอเคก็เดี๋ยววันนี้อย่างเช่นเคยเป็นประจำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันสักหนึ่งคู่ครับวันนี้นะฮะจะเป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับก็มีอยู่หนึ่งคู่ครับที่น่าสวยๆครับจริงๆคู่ของฟูลแลมเนี่ยสวยเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าว่าคู่ของสเปอร์เนี่ยดูแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้จะมาคัดฟุตบอลกันสักหนึ่งตัวครับเป็นทางด้านของสเปอร์ครับศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามครับสเปอร์เจอกับเบอร์ลี่ครับวันนี้เนี่ยเงื่อนไขของสเปอร์เนี่ยต้องมีถึงสองประตูเลยนะฮะผลงานนะฮะตอนนี้เนี่ยของสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ห้าครับแล้วก็เบอร์ลี่อยู่อันดับที่สิบเก้านะฮะต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกันปอต่อปอแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของสเปอร์ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแต่ถ้าว่าวันนี้ครับเป็นทางด้านของฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะฮะมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ทั้งหมดครับผมอ่ะสำหรับคู่นี้นะฮะในการเจอกันครับผมก็ต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดครับตามคาดการณ์เลยครับเป็นทางด้านของสเปอร์ครับชนะไปถึงสี่ครั้งนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของเบอร์ลี่ครับชนะสเปอร์มาได้หนึ่งครั้งครับ ต้องบอกเลยครับว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยสเปอร์เนี่ยชนะเบอร์ลี่ไม่ขาดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะตรงนี้ผลงานในบ้านของสเปอร์ครับต้องบอกว่าถือว่าดูดีครับเล่นในบ้านไปทั้งหมดเนี่ยสิบนัดครับชนะไปถึงเจ็ดครับแล้วก็พ่ายไปสามครั้งเท่านั้นเองนะฮะสามนัดล่าสุดเนี่ยในการเล่นในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเก็บชัยชนะได้ครับเกมเยือนของเบอร์ลี่ล่ะเกมเยือนของเบอร์ลี่เนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะสิบนัดในการเล่นเกมเยือนของเบอร์ลี่ชนะไปเพียงแค่สองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปอีกเจ็ดนะฮะต้องบอกว่าเปรียบเทียบกับทางด้านของสเปอร์ไม่ได้จริงๆแต่ทว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเป็นฟุตบอลถ้วยครับแล้วก็บวกกับทางด้านของสเปอร์เนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะฮะบาดเจ็บไปถึงเจ็ดตัวครับแล้วก็ทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยมีบาดเจ็บแค่สามตัวเท่านั้นเองนะฮะขุมกำลังนะฮะของเบอร์ลี่เนี่ยต้องบอกว่าอยู่กันครบครับส่วนทางด้านของสเปอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่น่าจะกระท่อนกระแท่นนะฮะแต่ถ้าว่าวันนี้เนี่ยสเปอร์เนี่ยชื่อเสียงดีกว่าจริงครับนะฮะชื่อเสียงดีกว่าทางด้านของเบอร์ลี่จริงๆแต่ถ้าว่าวันนี้เนี่ยเป็นฟุตบอลถ้วยครับยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมคาดการณ์แล้วครับสเปอร์ชนะแต่ว่าชนะไม่ขาดครับยังไงวันนี้เนี่ยผมขอไปอยู่รองนะฮะทางด้านของเบอร์ลี่ครับเบอร์ลี่เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะยันเสมอได้ครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าจบ ศูนย์ศูนย์ นะฮะหรือไม่ก็สเปอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับอ่ะโอเคก็ฝากตัว วี ตัวเน้นนะฮะกันไปแล้วกันนะสำหรับหน้าช่องทางด้านของ YouTube นะฮะอ่ะสำหรับพี่ๆนะถ้าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลสดนะฮะสามารถทักกันเข้ามาได้ครับนะฮะไปดูที่หน้าโปรไฟล์ครับก็ในกลุ่มของเราตอนนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบนะฮะมีฟุตบอลสดเยอะมากๆครับผมอ่ะยังไงก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับหนึ่งตัวเน้นวันนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ